เช่นนั้น เจ้าอยากเลี้ยงนางไปตลอดชีวิตหรือ นางไม่ต่างอะไรจากของขาดทุน หากเจ้าไม่ยอมให้นางแต่งงานแลกเปลี่ยนเงินคืนกลับมาบ้าง ข้าก็จะไม่อยู่กับเจ้าอีกแล้ว ข้าจะพาต้าเป่ากับชุนฮวาด้วย ไม่ให้เจ้าได้เจอพวกเราไปตลอดชีวิต เมื่อฟังเสียงด่าทอด้วยความโมโหจากข้างนอกลั่วหลันที่ทนไม่ไหวอีกต่อไป จึงเปิดประตูออกมา พร้อมกับเอ่ยอย่างแผ่วเบา หยุดเถียงกันได้แล้ว ข้ายินดีแต่งงานเข้าจวนอ๋อง คำพูดของนางทำให้ป้าที่กำลังตะโกนร้องเสียงดังเมื่อครู่เงียบลงทันที ในขณะที่ลุงได้แต่ส่ายหน้าไปมา ไม่นะ หลันเอ๋อ อย่าไปฟังคำพูดจาเหลวไหลของป้าเจ้า เจ้าจะแต่งงานกับคนใกล้ตายอย่างนั้นไม่ได้เด็ดขาด ลั่วหลันกระตุกมุมปากเบาๆอย่างไร้ความรู้สึก แต่งงานกับคนใกล้ตายยังดีกว่าถูกบีบให้ไปตาย พูดจบ นางก็ปิดประตูลงอย่างเย็นชา บัดนี้หัวใจของนางราวกับจมดิ่งลงไปในก้นเหวลึก แต่งงานกับคนใกล้ตายแล้วอย่างไรล่ะ นี่เมื่อสวรรค์ให้นางทะลุมิติแห่งกาลเวลามาอยู่ในร่างคนขี้ขลาดเช่นนี้ นางก็ควรขี้ขลาดให้ถึงที่สุด คืนนั้นเป็นครั้งแรกที่นางฝ่าฝืนคำสั่งไม่ยอมทำกับข้าว และไม่มีใครเรียกให้ทางไปทำเช่นกัน ทว่าก่อนถึงเวลามื้ออาหาร ลุงกลับเดินมาเคาะประตูห้องของนาง หลันเอ๋อ ท่านลุงคนนี้เป็นที่หลันเอ๋อไม่อยากปฏิเสธมากที่สุด นางจึงยอมเดินไปเปิดประตู และเห็นเขายืนอยู่ตรงหน้าอย่างรู้สึกผิด หลันเอ๋อ ลุงขอโทษ มากินปลากันเถอะ ผู้เป็นลุงเอ่ยด้วยดวงตาแดงก่ำลั่วหลันรับปลาและข้าวจากมือของเขา พบว่านี่เป็นครั้งแรกที่นางได้กินอาหารร้อนๆในรอบหลายปี เมื่อก่อนป้ามักบอกกับลุงเสมอว่านางกินข้าวไปแล้ว ไม่ยอมให้กินข้าวร่วมโต๊ะเดียวกัน นางเองก็บอกกับลุงไว้ว่ากินไปแล้วตั้งแต่ทำกับข้าวเสร็จแล้ว ดังนั้นลุงจึงไม่เคยรู้ว่า นางมักจะได้กินอาหารที่เหลือเย็นๆเสมอ นี่ลุงไปตกปลามาเองหรือ รีบเข้ามาก่อนเถอะ พรุ่งนี้ข้าจะเข้าจวนอ๋องแล้ว เย็นนี้มานั่งคุยกันเถอะ ลุงพยักหน้าพลางเช็ดน้ำตา เขาเข้าเมืองไปซื้อปลาด้วยตัวเอง นี่อาจเป็นอาหารมื้อสุดท้ายของหลันเอ๋อในบ้านหลังนี้แล้ว เพราะนางอยากกินปลา เขาจึงพยายามไปหามาให้ เขานั่งลงบนเก้าอี้ไม้เก่าๆที่อายุนานกว่า10 ปี พร้อมกับมองนางกินข้าวและปลาในจานจนหมดเกลี้ยง พลางถอนหายใจยาว หลันเอ๋อ ลุงรู้ว่าเจ้ายอมแต่งงานกับท่านอ๋อง เพราะกลัวว่าลุงกับป้าจะทะเลาะกัน แต่ท่านอ๋องคนนั้นกำลังจะตาย หากเขาสิ้นใจตายขึ้นมา เจ้าเอง เจ้า
พูดไปได้เพียงครึ่งประโยค ลุงก็ไม่อาจพูดต่อได้อีก ชายสูงเจ็ดฉื่อกำลังสะอึกสะเอื้อนราวกับเด็กน้อยที่ถูกรังแก เพื่อไม่ให้ลุงของนางต้องกังวลลั่วหลันจึงค่อยๆเผยยิ้มออกมา ท่านลุง ข้าไม่เป็นไร ไม่แน่ว่าพอข้าไปที่นั่น ท่านอ๋องก็อาจจะไม่ตายก็ได้ อย่าทำเช่นนี้เลย ข้ารู้สึกไม่สบายใจ หลันเอ๋อ ลุงจะไปคุยกับป้า ให้หาครอบครัวดีๆกว่านี้ พูดจบ ลุงก็รีบลุกขึ้นเดินออกไปทันที ไม่ต้องรอ
รัวหลันรั้งลุงที่รีบเดินออกไป ไปจวนอ๋องนั่นแหละ ข้าจะได้เป็นชายาเอก บางทีอาจได้ใช้ชีวิตดีๆสัก2 ปี ลุงได้แต่ถอนหายใจยาว เขารู้ดีว่าต่อให้พูดอย่างไร ป้าของนางก็ไม่ฟัง เขาจึงหยิบผ้าเช็ดหน้าลายดอกไม้ออกจากอ้อมแขน และยื่นให้กับลั่วหลันด้วยมือสั่นเทา หลันเอ๋อ นี่คือของที่ติดตัวเจ้ามา เดิมทีเจ้าเคยมีผ้าห่มผืนเล็กๆ กับอาภรณ์ตัวเล็ก แต่เวลาผ่านมานานหลายปี ของเหล่านั้นหายไปหมดแล้ว เจ้าเก็บผ้าเช็ดหน้าผืนนี้เอาไว้แล้วกัน ลุงไม่มีสิ่งใดจะมอบให้เจ้า เมื่อพูดอย่างนั้น ลุงก็เริ่มร้องไห้อีกครั้ง ลวนหลันดับผ้าเช็ดหน้าไป บนนั้นมีตัวอักษรปักอยู่2ตัว ลวนหลัน ที่แท้ชื่อของนางก็มาจากผ้าเช็ดหน้าผืนนี้นี่เอง แต่นางไม่ได้รู้สึกอะไรกับผ้าเช็ดหน้าอันแปลกหน้าผืนนี้มากนัก ก่อนจะเก็บมันไว้ในเสื้อ และปลอบใจผู้เป็นลุง อย่าเศร้าไป แค่แต่งงานเท่านั้น มันเป็นเรื่องที่สตรีทุกคนต้องพบเจอ ข้าดีใจเสียอีกที่ได้แต่งงานเข้าโจรอ๋อง ข้าจะได้เป็นชายาเอกเชียวนะ สุดยอดไปเลย ลุงที่ฟังรู้ดีว่านางพยายามปลอบใจ เขาจึงกลั้นน้ำตาไว้และตอบไปว่า หลันเอ๋อ หากเจ้าไม่อยากแต่งงาน ก็บอกมาเถอะ ลุงจะปกป้องเจ้าทุกวิถีทาง ข้าอยากแต่งงาน ข้าไม่เคยบอกว่าไม่อยากแต่งงาน ลั่วหลันจงใจเผยรอยยิ้มกว้าง นางต้องสร้างความมั่นใจให้กับคนเดียวในโลกนี้ที่ห่วงใยนาง ลุงได้แต่ถอนหายใจและเดินออกไปอย่างเงียบๆ คืนนั้นลั่วหลันรู้สึกนอนไม่หลับ วันแรกที่ข้ามมิติมาที่นี่ก็ตัดสินใจแต่งงานกับชายเต็นไม้ใกล้ฝั่ง ฟังดูแล้วอาจดูน่าตลก แต่จะทำอะไรได้ล่ะ ต่อให้นางไม่ใช่ลั่วหลันที่ทะลุข้ามมิติมาที่นี่ หากเจ้าของร่างตัวจริงยังอยู่ นางก็คงตัดสินใจทำแบบเดียวกัน เพื่อท่านลุงอยู่ดี เช้าวันรุ่งขึ้น ป้าของนางทำกับข้าวทั้งหมด4 จาน แล้วเรียกให้ลั่วหลันไปกินร่วมโต๊ะเดียวกันเป็นครั้งแรก ทว่าลั่วหลันกลับปฏิเสธ และตอบป้าที่ยิ้มแย้มด้วยความเย็นชา หลังจากที่ข้าแต่งงานเข้าจนอ๋อง พวกท่านได้รับเงินรางวัลตอบแทน นับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา พวกเราถือว่าเป็นคนแปลกหน้าต่อกัน